สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้ต้มปูดำใส่ยอดมะขามนะคะ วัตถุดิบก็จะมีปูดำค่ะ ปูดำ น้ำกะทิ อันนี้จะเป็นมันปูนะคะ ยอดมะขาม อันนี้ผักใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะมีหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหยวกค่ะ พริกสดค่ะ นี้ชอบทานรสจัดนิดนึงค่ะ แล้วก็มีผักก็เลยใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขมิ้น ข่า ใบมะกรูด มีกะปินะคะ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส ผงชูรส เกลือ หรือเพื่อนๆชอบทานหวานก็ใส่น้ำตาลไปได้นะคะ มีแค่นี้นะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งกระทะนะคะ ใส่หางกะทิค่ะ รอกะทิเดือดนะคะ เพื่อนๆคะ ที่บ้านใช้กะทิกล่องนะคะ เพื่อนๆเอาน้ำกะทิผสมกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ ตอนแรกใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เหลือหัวกะทิไว้ในกล่องนะคะ ค่อยมาเติมทีหลังนะคะ น้ำกะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่กะปิค่ะ ตะไคร้ ขมิ้น หอมแดง กระเทียมค่ะ ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ แล้วก็พยายามคนนะคะ ไม่ให้แตกมันค่ะ พอเดือดก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำกะทิเดือดแล้วค่ะ ใส่ผงปรุงรสเกลือแล้วก็ผงชูรสลงไปเลยนะคะ ก็ใส่ยอดมะขามเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ อยากให้น้ำมันออกเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยใส่ไปเลยค่ะ ขอต้มไว้สักพักนึงนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้กะทิก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ หอมหัวใหญ่พริกชี้ฟ้านะคะ พริกสดค่ะ ตามด้วยปูดำเลยนะคะ ปูดำค่ะ เพื่อนๆใส่ไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ แค่กดๆค่ะ กดให้จมค่ะ ไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หัวกะทิตามเลยค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ รอเดือดค่ะ ตอนนี้ปูเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่มันปูลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนิดหน่อยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปูสุกแล้วนะคะ เริ่มคนได้เลยนะคะเพื่อนๆ คนให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวรอเลยค่ะ ตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆ นี่กล้ามใหญ่มากค่ะ สวัสดีค่ะ